โรงเรียนชุมชนหนองยางวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลเนินยาง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ สอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2567 รวม 79 คน คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวทะเนนะเสยโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ วิสัยทัศน์ อนุรักษ์วัฒนธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีวิถีเศรษฐกิจพอเพียง บริหารงานโดย นางวันธนา ปัญญพิมพ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองยางวิทยาคม และมีข้าราชการครู พนักงานราชการ ครูอัตราจ้าง และเจ้าหน้าที่อื่น ๆ รวมจำนวน 11 คน โรงเรียนชุมชนหนองยางวิทยาคม เข้ารับการประกันคุณภาพภายนอก ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ครั้งที่ 1 โดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ณ วันที่ 18 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ระดับปฐมวัย โรงเรียนชุมชนหนองยางวิทยาคม มีกระบวนการพัฒนาเด็กที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาด้านร่างกาย โรงเรียนจัดให้เด็กได้รับประทานอาหารที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ปริมาณเหมาะสมตามวัย มีการควบคุมดูแลให้เด็กดื่มนมเป็นประจำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ มีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงทุกเดือน มีกิจกรรมออกกำลังกายหน้าเสาธงก่อนเข้าเรียนทุกวัน มีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมสุขภาพดีมีสุข เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายให้กับเด็ก และได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนินยาง ในการดูแลส่งเสริมสุขภาพอนามัยของเด็ก มีการจัดกิจกรรมทัศนศึกษา เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ประสบการณ์จริง มีพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ครูได้ดำเนินการจัดประสบการณ์เรียนการสอน ตามแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ และมีการจัดกิจกรรมร้องเล่นเต้นอ่าน ให้เด็กได้แสดงออกตามศักยภาพของตน โรงเรียนได้ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ได้ โดยการเข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ทำให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติการทดลอง ฝึกการสังเกต มีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักแก้ปัญหา มีการจัดกิจกรรมโครงงาน เพื่อการจัดการเรียนการสอน ตามแบบมอนเตสซอรีมาใช้กับเด็กตามนโยบายของเขตพื้นที่ ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการในระดับต่างๆ มีการสร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปะ โดยการปั้นดินน้ำมัน การตัดฉีกตัดปะภาพ เพื่อเป็นการสร้างสรรค์ผลงานตามความคิดและจินตนาการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน จากแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน เช่น สวนเศรษฐกิจพอเพียง สวนหย่อม สนามเด็กเล่น เพื่อให้เด็กได้ปฏิสัมพันธ์กับบุคคลภายนอก และแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน ตามโครงการทัศนศึกษา หนูน้อยเรียนรู้สู่โลกกว้าง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน คุณภาพของเด็ก โรงเรียนชุมชนหนองยางวิทยาคม มีกระบวนการพัฒนาเด็กที่หลากหลาย ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย แข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ โรงเรียนจัดให้เด็กได้รับประทานอาหารที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ปริมาณเหมาะสมตามวัย และมีการควบคุมดูแลให้เด็กดื่มนมเป็นประจำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ มีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงภาคเรียนละสองครั้ง มีการจัดกิจกรรมสุขภาพดีมีสุข เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายให้กับเด็ก และได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนินยาง ในการดูแลส่งเสริมสุขภาพอนามัยของเด็ก มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่โลกกว้าง เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีวินัยในตนเอง มีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ มีมารยาทที่ดี ยิ้มไหว้ทักทาย ช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน สามารถรับประทานอาหารด้วยตนเอง และมีมารยาทในการรับประทานอาหาร รู้จักดูแลรักษาความสะอาด ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน โดยการจัดกิจกรรมแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบ รู้จักช่วยเหลือแบ่งปันเพื่อนในห้องเรียน ทำงานร่วมกับเพื่อนๆ ได้ โดยการใช้กิจกรรมกลุ่มในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ รู้จักเก็บของเล่น สิ่งของของใช้ของตน และของส่วนรวม ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักประเพณีวัฒนธรรม ช่วยกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย รู้จักทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ครู โดยจัดกิจกรรมวันสำคัญทางชาติ เช่น วันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ
กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนชุมชนหนองยางวิทยาคม ได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา ผลการจัดการศึกษาในปีการศึกษาที่ผ่านมา โดยการศึกษาข้อมูลจากสารสนเทศของโรงเรียน ผลการนิเทศติดตามประเมินผลการจากการจัดการศึกษาตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและจุดเน้นของสพฐจนได้จุดเด่นและจุดด้อยออกมา โดยใช้การ SWOT Analysis และการ PLC ให้ครูบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ชุมชน วัด บ้าน และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ จนได้ปัญหาและความต้องการของโรงเรียนออกมา โรงเรียนได้ดำเนินการปรับแผนพัฒนาการศึกษาตามความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2566 โดยยึดจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นหลัก มอบหมายคุณครูและบุคลากรทางการศึกษารับผิดชอบงานตามโครงสร้างของสถานศึกษา 4 ฝ่าย คืองานวิชาการ งานบุคลากรและงบประมาณ งานบริหารทั่วไปและงานบุคคล และได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยได้นำรูปแบบการบริหารจัดการภูไทโมเดล มาช่วยในกระบวนการบริหารจัดการ
กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีความรู้ ทักษะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อการจัดการเรียนการสอน สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย สอดคล้องกับหลักสูตร ปัญหา และความต้องการของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการ PLC มาใช้ในการพัฒนาตน พัฒนางาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีเป้าหมาย คุณภาพผู้เรียนทั้งด้านความรู้ทักษะ กระบวนการ สมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เป็นระดับเด็กอ่อน ปานกลาง และเก่ง ทำให้ครูผู้สอนสามารถออกแบบ และจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อความแตกต่างบุคคล มีการสอนเสริมความรู้ให้ผู้เรียนกลุ่มปานกลาง และกลุ่มเก่ง มีการสอนซ่อมเสริมผู้เรียนกลุ่มอ่อน มีการใช้สื่อเทคโนโลยี และนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในแต่ละวิชา มีการวัดประเมินผลจากสภาพความเป็นจริง ที่มุ่งเน้นพัฒนาการของผู้เรียนด้วยวิธีการหลากหลาย มีการใช้ข้อสอบจุดเน้นจากสพฐ เพื่อวัดและประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ครูทุกคนยังมีงานวิจัยในชั้นเรียน และนำผลของงานวิจัยนั้นไปพัฒนาการเรียนการสอน ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนของครูครอบคลุมทักษะกระบวนการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หัตถศิลป์ถิ่นอีสาน วิชาการก้าวไกล เทคโนโลยีล้ำสมัย ภูมิปัญญาไทยสู่สากล วันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายน 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 2. ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หัตถศิลป์ถิ่นอีสาน วิชาการก้าวไกล เทคโนโลยีล้ำสมัย ภูมิปัญญาไทยสู่สากล วันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายน 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 3. ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หัตถศิลป์ถิ่นอีสาน วิชาการก้าวไกล เทคโนโลยีล้ำสมัย ภูมิปัญญาไทยสู่สากล วันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายน 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 4. ได้รับรางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ให้ไว้ ณ วันที่ 14 กรกฎาคม 2566 5. นางวันธนา ปัญญพิมพ์ ได้รับรางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ให้ไว้ ณ วันที่ 14 กรกฎาคม 2566 6. นางวิไลลักษณ์ ศรีแก้ว ได้รับรางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ให้ไว้ ณ วันที่ 14 กรกฎาคม 2566 7. นางวิไลลักษณ์ ศรีแก้ว ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กิจกรรมนักเรียนด้านบริหารจัดการระดับชาติ โครงการประกวดหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่น ที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ครั้งที่ 10 ประจำปี 2563 เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2565 8. โรงเรียนชุมชนหนองยางวิทยาคม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การประกวดรางวัลหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. โอเบกอวอร์ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 วันที่ 27 กรกฎาคม 2565 9. โรงเรียนชุมชนหนองยางวิทยาคม ได้รองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การประกวดรางวัลหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 สิงหาคม 2565 10. ผลการทดลองทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2566 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ลำดับที่ 1 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3